คอหมูย่าง ไส้กรอกวุ้นเส้นรสเปรี้ยว ทีเด็ดซอยสามแปดปากซอยเลยเนี่ยร้านเนี่ย นี่ แจ่วเพี้ยขมขม มา ลองดู นี่ เขาบอกขมตายไม่เอาเรื่อง ต้องเปิดต่อม ขมจี๊ด อืม แห้งใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจัดการให้ดู มา อืมยังร้อนอยู่เลยนะครับ นี่ มันจะเข้ากันเปล่า กับแจ่วเพี้ยเนี่ยไส้กรอกมันเส้นเนี่ย อืม เข้ากัน เป็นกับแก้มชั้นเลิศ ได้เมามาแล้ว อืม อืม ตอนใหญ่เนี่ย อืม อืมเห็นไหมเขาขมเลย ขมแบบพอดีอ่ะ อืม อืม ตัดเค็ม ดูแล้ว อืม ยัดใส่ไปเลย มา อืม มันก็ไม่ค่อยเผ็ดนะพริกตัวเนี้ย เรียกพริกอะไรกันไม่รู้ จัดไป อืม อืม เขาย่างแบบนี้เลยนะ นี่เนื้อเรา นิ่มๆ อืม เริ่มติดฟันแล้วเว้ย อืม สุดยอด เอายัง